สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่สิบ แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนในการที่จะประกอบอาชีพหรือประกอบธุรกิจใดๆก็ตามนะครับ หรือที่ผมนำมาใช้ในปัจจุบันก็สามารถนำมาใช้ในเรื่องของการ ลงทุนในตลาดหุ้น ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆ คุณจะต้องมีแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจเป็นแรงพลังขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายได้ ไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนานะครับ ผมจะแบ่งไว้ตามหัวข้อสำหรับแรงบันดาลใจ ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องตั้งเป้าหมาย เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ เป็นเสมือนเข็มทิศ เป็นเสมือนเส้นทาง ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย อย่าหวังเลยว่าคุณจะเดินไปถูกทาง นะครับ ข้อที่สอง การศึกษา หาความรู้ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันจะมีใน YouTube ให้เราเรียนให้เราหาความรู้เป็นหนังสือเสียงเยอะแยะมากมาย เพราะ การศึกษาหาความรู้เป็นตัวเร่งให้เราเกิดการปฏิบัติทันที นะครับ ข้อที่สาม การหาไอดอล หรือการอ่านหนังสือบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเป็นสิ่งที่เติมเต็มพลังให้กับเรา นะครับ หากเราไม่รู้ว่าเราจะหาใครเป็นแรงบันดาลใจ นะครับ เราจะต้องดูไปหาบุคคลสำคัญเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจนั้นๆที่เราชื่นชอบ เหมือนผม ผมก็จะชอบในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้น ผมก็จะศึกษาฟังของดอกเตอร์นิเวศ แล้วก็ เหล่าบรรดานักลงทุน วี ไอ ต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจและให้สิ่งที่ผมทำมีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ผมมาถูกทางแล้ว และผมก็จะไม่มีกำลังใจเดินต่อไป ให้ถึงเป้าหมายและประสบความสำเร็จอย่างที่ผมตั้งใจไว้ นะครับ คลิปที่สิบผมก็จบเพียงเท่านี้ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมฐกรสุวรรณชัย สวัสดีครับ